ไปกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะ ช่วงเช้าก็มีพิธีทำบุญตักบาตรและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุค่ะ เริ่มมีประชาชนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะ มาตรการหนึ่งที่ทางจังหวัดเน้นย้ำในปีนี้ก็คือการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงานค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณมณีนาถอ่อนพันนารายงานสดจากจังหวัดขอนแก่น คุณมณีนาถเชิญค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณจตุรงค์คุณมันวิสาและคุณผู้ชมที่ชมไทย พี บี เอส อยู่ในตอนนี้ค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการปล่อยกำลังพลนะคะ เพื่อตรวจตาความเรียบร้อยที่บริเวณถนนข้าวเหนียวและพื้นที่โดยรอบค่ะ ก่อนที่จะเริ่มมีการปิดถนนในช่วงบ่ายวันนี้นะคะโดยเฉพาะการตรวจตาของเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ค่ะ ที่จะมีการคัดกรองบุคคลเข้างานก็ไม่ถึงวัตถุต้องสงสัยนะคะนอกจากนี้ค่ะทางจังหวัดนะคะยังขอความร่วมมือผู้ที่จะมาร่วมงานที่ถนนข้าวเหนียวค่ะให้งดนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่นะคะเพื่อให้สงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นกลายเป็นสงกรานต์ที่ปลอดเหล้าไร้แอลกอฮอล์ค่ะ ไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะคะที่บริเวณลานน้ำพุบึงแก่นนครค่ะมีคณะผู้บริหารจังหวัดขอนแก่นนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นข้าราชการพ่อค้าและประชาชนจำนวนมากนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันปีใหม่ไทยค่ะจะพบว่าส่วนใหญ่นะคะพากันสวมเสื้อสีเหลืองดอกคูณเสียงแคนค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นค่ะโดยมีการอัญเชิญพระเถระเก้ารูปพระภิกษุและสามเณรในพื้นที่เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นค่ะได้มีการร่วมกันส่งน้ำพระ ผู้ที่มาเที่ยวงานสงกรานต์ที่ขอนแก่นนะคะนอกจากจะพบความสนุกสนานแล้วค่ะก็ยังได้สัมผัสประเพณีเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่ดีงามและประทับใจในความเป็นมิตรของคนขอนแก่นนะคะที่ส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเล่นสงกรานต์ตามประเพณีแบบไร้แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
และถนนปราศจากแอลกอฮอล์หรือถนนไร้แอลกอฮอล์และวิธีเล่นก็คือซิดแทนสาดนะครับก็คือเล่นน้ำแบบประหยัดช่วยชาตินะครับซึ่งเป็นที่พึงพอใจนะฮะด้วย ระบบซิด <laughs> ระบบซิดก็แล้วแต่นะครับแต่ของเรานี่ก็จะเอาขวดน้ำนะครับมาเจาะรูแล้วก็ ก็ได้เตรียมไว้เป็นหมื่นๆขวดก็หวังอย่างยิ่งนะฮะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นจะเป็นเจ้าภาพนะฮะเป็นเจ้าของบ้านที่ดีแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้อนรับผู้มาเยือนนะครับทั้งชาว จังหวัดข้างเคียงหรือว่าแม้แต่มากรุงเทพนะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมรดน้ำขอพรเนื่องในวันผู้สูงอายุนะคะที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวขอนแก่นและบุคคลทั่วไปค่ะได้แสดงความเคารพและกตัญญูกตเวทีมีโอกาสสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างช่วงวัยนะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านรู้สึกประทับใจนะคะที่ลูกหลานยังไม่ลืมและก็ให้ความสำคัญในวันผู้สูงอายุในครั้งนี้ด้วยค่ะ มีอะไรบ้างคะเป็นอาหารกลางวัน คุณยายท่านนี้ ทุกท่านด้วยนะคะว่าให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็ขอให้ทำหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ
มันก็ รู้สึกมีความสุขแหละครับ ดีใจหลาย ๆ ที่ลูกหลานยังคิดถึงผู้สูงอายุ บ่ทอดทิ้ง บ่ปล่อยให้ผู้บ่ปล่อยให้ผู้เฒ่าเหงา <laughs> อืมอ๋อก็ ขอให้ทุกคนจงมีความสุข อายุยืนยืน จากเก้าสิบห้าปีเหมือนสุคนก็พอแล้วเนาะครับเนาะ
แม้ว่าพื้นที่ถนนข้าวเหนียวนะคะจะยังไม่เริ่มกิจกรรมเล่นน้ำในช่วงเช้าวันนี้ค่ะแต่ว่าพื้นที่รอบนอกบางส่วนนะคะเริ่มที่จะเล่นน้ำกันแล้วค่ะก็ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรค่ะแต่ก็คาดว่าในช่วงบ่ายนะคะเราจะเห็นบรรยากาศของความสนุกสนานมากขึ้นจากการสำรวจของทีมข่าวก็พบว่าเริ่มมีประชาชนนะคะไปซื้อปืนฉีดน้ำอุปกรณ์ที่เล่นน้ำน้อยแทนนะคะเป็นการตระหนักถึงการให้ความร่วมมือรณรงค์ประหยัดน้ำช่วงสงกรานต์และบางพื้นที่ค่ะก็ยังได้ทำกิจกรรมให้เยาวชนนะคะร่วมเล่นสงกรานต์แบบวิถีพื้นบ้านของไทยเราด้วยค่ะ ค่ะส่วนนี้นะคะเป็นภาพมุมสูงจากโดรนของไทย พี บี เอส ค่ะบรรยากาศของถนนข้าวเหนียวในขณะนี้นะคะที่ตอนนี้ค่ะเริ่มที่จะมีการเคลียร์พื้นที่นะคะแล้วก็จะไม่อนุญาตให้รถเข้ามาในพื้นที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเพื่อที่จะเตรียมเล่นสงกรานต์ค่ะแล้วก็รองรับขบวนแห่วัฒนธรรมนะคะรวมไปถึงขบวนอัญเชิญพระพุทธพระลับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่จังหวัดขอนแก่นค่ะที่จะ อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณเกาะวัฒนธรรมนะคะที่จัดขึ้นในปีนี้พร้อมกับพระพุทธรูปอีกกว่า ยี่สิบ คุ้มวัดในจังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะได้มาชมความงดงามด้านวัฒนธรรมแล้วก็ได้มาสักการะบูชาเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทยด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะมาร่วมเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะคะก็กำลังจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคาดว่าเราจะเห็นบรรยากาศความสนุกสนานมากกว่าช่วงเช้าอย่างแน่นอนค่ะใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการเล่นน้ำแบบซิดแทนสาดช่วยชาติประหยัดน้ำนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าก่อนที่จะเข้างานค่ะทางเทศบาลนครขอนแก่นได้มีการประยุกต์เอาขวดน้ำขนาดเล็กเนี่ยค่ะมาเจาะรูทำเป็นฟอกกี้ค่ะเพื่อให้คุณสามารถที่จะเล่นน้ำอย่างสนุกสนานได้ค่ะผู้ชมติดตามบรรยากาศได้อีกครั้งนะคะในช่วงข่าว สิบหกนาฬิกาค่ะและจะมีถ่ายทอดสดบรรยากาศสงกรานต์จากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นอีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคุณวันวิสาคุณจตุรงค์คะ
ขอบคุณคุณมณีนาฏค่ะ